ยังไม่นอน
สวัสดีครับ
ใช่พี่นายยังไม่นอน พี่เชน ทำอะไรกัน
โอ้ย อยากให้แผนกล้องไปฝั่งนู้นแล้วครับแล้วก็เห็นตา หน้านะครับ
เดี๋ยวนะ หนัก ไม่ไหวแล้ว ปอยคือปอยคือ นวดอยู่ ฮัลโหลพี่เชน อยากนวดมากเลยอ่ะ พี่แนนค่ะสวัสดีค่ะ
เชื่อว่าผมไม่เคยอยากนวดเลย
จริงเหรอ
ไม่เคย
นวด
กลัวกลัวเขานวด แรกๆเหมือนพี่ต้า
เดี๋ยว นวดแบบไหน
ไม่นวดบอกว่านวดตัวสิ
นี่ไงอ๋อจำได้ตอนนั้นจำได้ที่ไปถ่ายนครนายกนะที่ต้ากดให้เชนอะแบบว่าเชนบอกเคสต้ากดปุ๊บเชนหน้าแบบ
ไม่เคยนวด
<laughs> มีคลิปเชนแบบเหมือนจะตายอะ
ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็มีคลิปตลอดเลย
เฮ้ยฉันยังไม่ปล่อยคลิปนั้นเธอเลยอะ
นี่ผมยังไม่เห็นเลย
พี่น้องเห็นแล้วที่ฉันให้เธอดูไง พี่น้องเออ ยังไม่ได้ปล่อยเลยอะยังไม่มีโอกาสปล่อยเลยอะเดี๋ยวเราเล่นแฮชแท็กกันไหมวันนี้ We just chill and hanging out หน้าปอยแบบฟินมาก <laughs> หน้าปอยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟินเหรอคะ ใครนวดให้คะทีแรกพี่เปอร์บ้างคะ แต่พี่เปอร์ออกไปแล้วเพราะพี่เปอร์มี นัดคนนัดเพื่อนต่อ
แล้วช่วยแชร์หน้านี้ให้หน่อย
วันนี้ทำอะไรวันนี้มันนั่งเมาส์กันเฉยๆสนุกสนุกไม่มีอะไร
แต่แล้วก็ crop เฉพาะ แปดเจ็ดสองแค่นี้แล้วส่งไลน์ให้เทียบหน่อยเฉพาะ crop แค่นี้
ปอยเชนอยากตอบไหมวันนี้
อ๋อเอาแค่นี้ใช่ไหม
อ่าทั้งรูปและข้อความเลย
เรือผีมากฮะ
หน้าเชนคือแย่มาก
นี่ระยะประชิดมากเลยนะ ขอดูด้วยฮะ
ไม่เชนคือหน้าแกแบบแย่มากเดี๋ยวให้ดูนะอยากให้ดูหน้า
โอ้โห
แล้วดูหน้าแกดิ
ไม่เอาฮะอยากให้เห็นแค่นี้พอ
เขาเห็น ใช่ไหม ไว้วันนี้พี่นางแต่งหน้านะคะ ขึ้นมา ใจตามชั่วโมง พี่เชนเรามานั่งคุยกันเถอะว่ามีอะไร ระหว่างที่ ระหว่างที่ปอย ปอยปอยเหมือนตายไปแล้ว
ปอย กายภาพบำบัด ช่วง moment ของเราครับ
โอ้โหมีเยอะจริง มีเยอะจริง คลิปเนี่ยมีแบบในกองมีเยอะมาก
จริง คือบางอันอ่ะผมยังจำไม่ได้เลยว่ามันมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่คือพี่แนนมีหมดนะฮะ
อันนี้อันนี้คือแกงเหรอ
อันนี้ก็คือแกงแหละแกงกูไง
อ่ะแกง
<laughs> คนอื่นก็ไม่รู้
เราคือกล้องปีศาจเพราะว่าเราจะเป็นคนถ่าย
อืม
รู้นะแต่ดูแล้วแบบเอ้าฉันมีอันนี้ด้วยเหรอเอาลงก็ได้
คลิปมันเยอะเกิน
เออลงก็ได้บางทีถ่าย
อืม ไม่คือบางทีพี่แนนแบบไม่ได้เป็นคนถ่ายไงแต่พี่เป็นคนถ่าย
เออหมายถ่าย
แต่เอากล้องเอากล้องพี่แนนไปอะไรเงี้ยปอยน่าเกลียดอ่ะ
เอ้ย
จริงแล้วก็อะไร
แกงพี่แนนเอ้ยอันนี้เมื่อกี้อะไรนะแกงพี่แนนเสร็จคือโดนแกงกลับหม้อใหญ่เลยนะ
เขาไม่เขาเขาพี่แนนไม่มีอะไรให้แกงมากหรอกแต่พวกเนี้ยมีอะไรพี่แกงเยอะ
จับชายอ่ะ
ส่วนเชนนะ เชนไม่มี <laughs> ฉันประทับใจกับเสียงเมื่อกี้มากกู move on ไม่ได้ตั้งแต่กลางวัน
ว้า ว พี่แนนลองทำอ่ะพี่แนนลองทำอ่ะพี่
ขออีกรอบได้ปะ ขออีกรอบได้ปะ
เป็นไงนะ
พี่แนนลองทำให้
มันทำเสียงกัน
มันคือเสียงสองฮะบอกว่า
ฉันเป็นคนไม่มีเสียงสองเสียงสองฉันคือตอนด่า
จิมฉันสวยปะเหรอ
จิม
พวกเธออะ
จิมฉันสวยปะเงี้ย
อืม
จิมฉันสวยปะ
อันนี้ เป็นเสียงสองฮะพี่ต้องดัด
น้องเสียงสอง
เสียงสองไงอะ
เสียงเล็กๆหน่อยบีบเสียง
เสียงเนี้ยฉันเป็นชะนีที่คุยกับผู้ชาย
บีบเสียงเล็ก
พี่ลอง
ไม่เคยใช้เสียงอย่างเงี้ยเอาจริงๆให้ตายเหอะ
พี่ลองลองทำดู
ๆเอาเอาเหมือนเหมือน
พี่ลองทำดู
เหมือนคุยกับลำไย
ไม่ไงอย่างเงี้ยเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยใช่
จริง
จิมฉันสวยป่ะ
เห็นไหม
ปอย ปอยลองดิ
อะไรเนี่ย
ปอยลองดิ
บอกคุยกับผู้ชายไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ
ปอยลองดิ
เชนฉันสวยป่ะเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ต้องต้องเป็นเสียงเล็กกว่านั้น
จิม
ฮะ
ต้องเป็นเสียงเล็กกว่านั้น
เสียงจิมเหรอ
จิมต้องพูดคำว่าจิมสมมตินี่ชื่อจิม
โอ้ยจิม แล้วเสียงเล็กๆเสียงเล็ก
โอเคโอเค พูดว่าจิมฉันสวยไหมใช่ไหม
ต้องรีแอร์ร้อนมาก
จิมฉันสวยปะเนี่ย
โอเคก็ได้
ไม่คิดหนูอยู่คนเดียว
ลอง
ลองกันทุกคนที่จริงปอยบอกก่อนเลยปอยไม่เคยเล่นบทนี้นะแบบเสียงเล็กเสียงน้อยไงจิม
ไม่เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้โอ้โห
จิมแบบจิมเนี่ยดูนะมันจะมีจิมอย่างนี้แล้วก็
จิม ฉันเกลียดอะ
เออ
เกลียดแล้วเห็นท่ามันไหมที่เมื่อกี้อะ
อะไรเนี่ย
นี่หาสาระไม่ได้นั่งอยู่ดีก็นั่งไลฟ์
ลอง
นั่งบ้ากันอยู่
จิมฉันสวยปะ
ตลกมากเลยอะ พี่ปอยแย่งซีนมากอะ
โอ้ my god
ใช่ไหม นั่นแบบพี่เช
เตรียมอัดแล้วปอยก็คือ
เตรียมอัดแล้ว
อ่านแล้วหลอดอะไรแก
ทุกคนกินอะไรกันคะจะได้สั่งมา
ไม่รู้ว่า
อยากออกไปกินหรืออยากจะกินที่นี่
เดี๋ยวหาทำแล้ว
ปอยปอยไม่ปอยไม่ได้
ไม่กินหรอ
โอ้โห
ไม่ได้ถามปอย
เมื่อกี้ทุกคนทุกคนได้ยินได้ยินเสียงอะไรพูดเมื่อกี้ไหม
ไม่ถามปอยถามเชน
เจนไม่กินอะไรลูกอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เหมือนเดิมอ่ะผมไม่รู้จะกินอะไรอะ
ตอนแรก
เชนทำหน้าแบบเออะไรนะ
เอ
ทีแรกยื่นไปว่าจะจะแบบเออของของวันเกิดเลี้ยงอะไรพี่ลืมไปมันซื้อถาดไข่มา
ผัดไข่มาให้แล้ว
สี่คนรวมทาร์ตไข่
เราหารกันนะฮาร์ดไข่เนี่ยเราหารกันเนาะ
ใช่ใช่
สี่สี่คน
ใช่ใช่
อัดแล้วค่ะ ทำเสียงเล็กลูกไม่ใช่เสียง
เสียงเหิน
หิน
เหิน
อ๋อเสียงเขิน แกงพี่เปอร์พี่เลหน่อย
โอ้โห แกงพี่เปอร์พี่เรียนหน่อย
เอาจริงๆนะตั้งแต่ดู reaction อะ คือเรารู้ว่าเลกินเก่งแต่เราไม่คิดว่าเลจะกินเก่งขนาดนั้นจนกว่าเราเห็น reaction อะคือเลมันกินตลอดอะกินจนแบบเราตกใจอะ
กินเยอะ
กินเยอะเยอะแบบเยอะมากอะ
ซันเชนนะฮะเสื้อเชน
ซึ่งเราว่าลองจากเปอร์คนกินเก่งฉันว่าเลแล้วแหละ
แล้ว
เอาจริงๆนะ
ใช่
ลองลงมาฉันเปลี่ยนใจแล้วว่าเลแล้วอะ
ใช่ค่ะใช่พี่เลแน่นอน
แต่ไม่ใช่ปอยนะ
เพราะว่าเชนเป็นคนกินน้อยปอยปอยเป็นคนที่ไม่ได้
เอ็มดี
ใช่
กินข้าวแต่ปอยกินขนม
พี่เอ็มดีกินมังนะฮะ
เอ็มดีกิน
มังอะไรครับ
กินมังไม่ได้บอกว่ากินคลีนนะฮะ
<laughs> มังมังทุกสุกเฉย
ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์
ใช่ฮะ
ๆอะไรอ่ะเธอเธอต้องรู้สิ เอาเปลี่ยนหน้าไป
เอ็มดีกินพร็อพไม่ใช่กิน
อ๋อพี่เอ็มดีอะบอกชอบบอกว่าอ๋อผมกินคลีน
กินกิน clean จริงคือ clean ทุกอย่าง
ใช่แต่ว่า ไม่ได้กินคลีนกินของทอด
<laughs> ไม่นางกิน clean คือทุกอย่างเรียบเกลี้ยง
เกลี้ยง หมดจาน
คลีนไปหมด
ปอยผอมลงเหรอ้
โอ ตาถึงนะเราขอบคุณครับ
ไหนผอมดิ
เราควรทำหน้าแล้วก็ให้คนแคป
หน้าหน้าผอม
อีโมติคอนเหรออ่ะอีโมจิเหรอหน้าอีโมจิ
เนี่ยเหรอหน้าผอมของปอย
ทำหน้าผอม
ทำหน้าสีกล้องไหมลายๆหน่อย
อุ้ย
โอ้ย เกลียดเชนนะ นี่คือร้ายนี่คืออ่อยปอยหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรียกว่าร้ายหน้าอย่างงี้เขาเรียกว่าหน้าอ่อย
ทำร้ายยังไงทำร้ายยังไง
แกทำหน้าร้ายใหม่สิปอย
ทำหน้าเฉย
ไหนทำ
แกทำนะ
ก็คือร้ายแล้วตอนเนี้ย
ทำยังไง
หน้าเฉยคือแบบ
คือหนูอ่ะ
ไม่ทำไม่ได้วะ
จะไปอุ้ม
คือเราสองคนอะได้แต่ไอไอปอยทำดิ หน้าร้าย
ร้ายก็อ่อย
ร้ายก็อ่อย
อ่ะ
เอ้ย
วันนี้นะครับ topic เราจะให้ปอยแยกระหว่างร้าย
ขอหน้าอ่อย
ร้ายก็อ่อย
กับอ่อยอ่ะ
ไม่ออก
เริ่ม
เริ่มอ่ะ
ยากยากยากถือว่ายากเลยโจทย์นี้
อ่ะ
ทำหน้าอ่อยก่อนนะ
อืม
อันเนี้ยได้
อันนี้อ่อยแล้ว
นี่คืออ่อยแล้ว
แล้วอันนี้ก็อ่อยแล้วแล้วร้ายอ่ะ
อ่อยนิดนึง
นี่อ่อยอะไรอะ ทำไมต้องกระแอมด้วย
ลายไหม
อันนี้คืออะไร
ขอแบบร้ายสุดเลยแบบเกลียดอะ เหมือนมึงจะร้องไห้นะ
อันนี้อันนี้เหมือนจะร้องไห้
มึงจะร้อง
อันนี้เหมือนจะร้องไห้
ทำไม่ได้อ่ะ
ปอยอยากกินของหวานมาก
ปอยลูก พี่พีบอกปอยลูก
ทำไมอ่ะ
เอาพี่พีสวัสดีครับ
พี่ปอยไหมล่ะ ปอยโลพีก พีกพีก พีกเราบอกไปแล้วว่าวันนี้เราอาจจะเล่นแฮชแท็กนะคะ แต่ว่าเราจะไม่นกนะคะ
เราจะไม่ปล่อยให้พี่พีคนกอีกต่อไปนะครับผม
ชัวร์เปล่าขนาดแหก แต่พอไปเม้นต์น่ะ เม้นต์ที่พียังพี่ยังไม่ตอบเลย
เราบอกความลับอะไรไหม ปอยจริงๆปอยไม่เหมือน
อะไรหรอ
ฉันเพิ่งรู้เมื่อวานนี้ว่าปอยมันอวยพรวันเกิดฉันบน Twitter
อ่าพี่ไม่เห็น
พี่เพิ่งเห็นเหรอ จริงวะเนี่ย
ไม่เห็น
เพราะว่าไม่มีใครรีเลย
กลัวไม่มีใครดีเลย โอ้ย
ไม่เห็นเลยไม่รู้เลยแล้วเพิ่งมาเห็นเมื่อคืนนี้มั้ง
ไม่โกรธนะฮะ
ใช่ที่เป็นรูปที่เราถ่ายตั้งแต่ตอนไปงานบุพเพใช่ปะ
สามรูปใช่
แล้วก็เป็นงานบวช
บวช แล้วก็
งาน casting
แคสติ้ง
พี่บ่น เป็นงาน cast พี่บ่น แรงมากคืออะไรอะแรงมาก
โอ้ยภาษาเกาหลีมา
ญี่ปุ่นพอ
เอาญี่ปุ่น
เชนเราเข้าใจกันเนาะ
ความปอยความปอยฮะทุกคนให้อภัยได้ความปอย
ฉันฉันไม่อยู่ในเฟรมแล้วอะ
เช่นอย่าเมินหนู
พี่เชนหันไปตรงนู้นพี่นายจะเข้าเฟรม
โอเคฮะ
ใช่
เหมือนบล็อกพี่แนนอยู่ตอนนี้
แล้วก็ให้ให้ ให้ปอยขึ้นมาตรงนี้เออนี่ไง
อ่ะ
คือลำไยกินไม่เสร็จสักทีอ่ะจะไปอุ้มอ่ะ
เออเหมือนกันเลยแต่ที่กับดู
ลำไยเมื่อคืนนอนอ้อนมากเลยเป็นไรไม่รู้
กะจะลุกไปอุ้มแล้วก็โยนเข้ากล้องปรากฏว่าลำไยยังกินอยู่
เดี๋ยวดูนะ
ใช่จริง
เรามีเผาอะไรอะน้องปอยคิดถึง
มองตรงมองไม่เห็นเลย
เชน why are you so handsome I don't
Really
ๆเรือ
Really
เขียนเรือลี
I
เขาหลอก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 
เอาเหรอ
they're lying อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
เออ really
Really baby
really baby ด้วยนะเกลียดอ่ะเดี๋ยวนะมีอะไรอีกอ่ะ
ทำไมต้องกัดปาก
ปอยทำหน้าอ่อยอ่ะ
คิดถึงทุกคนจริงๆตอนนี้วันนี้เราเราตัดอะไรอยู่นะไม่ใช่ตัด วันนี้เราเช็ค เอ็ม วี อยู่
เราเริ่มหลุดแล้วกัน
เชนอ่ะนั่งอยู่ตรงนั้น ได้ยินแต่เสียงเพลง
เสร็จปุ๊บนางตะโกนคำถามว่า เอ็ม วี เหรอฮะ
อันนี้ เอ็ม วี เหรอครับบอกใช่
แล้วทุกคนไม่มีใครตอบนะ <laughs> ส่งมา
<laughs>
เมิน
ผม
เบอร์ไม่ยอมตอบนาง
ผมก็เลยเมินกลับเหมือนไม่ได้ถาม <laughs> แล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยว เอ็ม วี จะมีอุ้ยลืมมาอุ้ยฉันแตะโดนมือเชน
อุ้ย moment
อุ้ย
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 ฉันกับไอเชนเนี่ยนะฉันกับไอเพิร์ด moment ดีกว่านะ เดี๋ยวนะ
พี่พีบอกว่าขนาดไม่ full team ยังวุ่นวายขนาดนี้
ขนาดไม่ฟูลทีม
ใช่เหนื่อยมากเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ยร้อน นี่ full team แต่วันนี้ก็จะเห็นพี่แนนเล่นคณะตลกไปด้วย
หนึ่งหนึ่งในคณะ
ซึ่งเบื้องหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ฮะ
ตัดที่โดนด่าออกนะเพราะว่าใครโดนด่าเยอะสุด
โอ้
พูดได้ฮะ
พูดได้ยกมือขึ้นเลย
โอ้ชี้เลย
อ๋อชีนกชีกา
ชิโนชิครับ
แล้วคิดว่าคนรองคนไหนโดนเยอะสุด
ไม่รู้ส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นน่ะไม่ค่อยเห็น
ให้เดา
โดน ปอยเหรอ
ปอย
โดนด่าหมายถึงตอนถ่ายเหรอฮะ
ไม่ลองลงมา ลองลงมาจากปอย
ใครโดนด่าเยอะสุด
เคยโดนด่าเยอะลองลงมาจากปอย
โอ้มันเดาไม่ยากเลยเซน
ไม่รู้ อันนั้นน่ะที่หนึ่ง ไม่ใช่ปอยที่สอง เอาล่ะทุกคนสงสัยละ
แล้วคนนี้ เอ้ยฉันก็โดนนะ
แบดเชน
ฉันโดน แบทเชน
แมทเชนเหรอ
และเชนันคือ
แมทเชนนี่แทมมี่
แบทเชนนี่คือเล่นโอ้ยพูดถึง
เล่นนี่
พี่เปอร์ค่ะบอร์ดเกมยังไม่เอามาคืนเลยนะพี่เปอร์
ทวงทวงกลางไลฟ์
ทวงเดี๋ยวนี้
เออ
ทวงกลางไลฟ์
ปอยไปทวงบอร์ดเกมพี่เปอร์เออพี่เปอร์
ใครพี่เปอร์เหรอ เอาเอาเอากลับไปในบ้านเอาบ้านเอาจากนี่กลับบ้าน
ไม่เอาจากนี้ไปเล่นกับแอลลี่
อ๋อ
แล้วยังไม่เอาคืนปอยไปเอาที่บ้านพี่เปอร์คืนมาให้นะ
ไม่น่าได้คืนละเพราะว่าไม่น่าได้คืนละ
ไม่ได้อันนั้นเป็นเซ็ตใหญ่ด้วยที่เอามาจากอังกฤษเลย
มันก็วันนี้หนูไปบ้านพี่เปิ้ลไม่ใช่เหรอ
อะไรอะ
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไป
ใช่หนูบ้านพี่เปอร์หนูไปเอาคืนมาเลยนะ
ได้
อืม
ไปหยิบมาเลยนะ
เอาความลับแตก
เอ้า
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ยิน
โอเค
ไม่เดี๋ยวไปแล้วแบบมันน่าจะอยู่บ้านพี่เปอร์ไปเอาจากพี่เปอร์หนูไปบ้านพี่เปอร์แล้วเอามาให้เลย
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ามาให้ ได้
อืม
ปอย you're so cute ไม่งั้นนะเปอร์ลืม
ปอยก็ลืม power bank พี่เปอร์
อยู่ไหน
อยู่บ้านปอย
ปอยเป็นคนที่ชอบจิกของทุกคน
มันกินเสร็จแล้ว
แล้วก็เนียนๆทำหาย
บ้าพี่เปอร์พี่เปอร์ลืมไว้บนรถปอย power bank อะแต่ปอยก็เอาไปใช้
ใช่
เราก็ไม่เคย
นี่ไง แล้วเขาก็เอาไปใช้
แต่แล้วเมื่อวานเป็นการถามว่ามี power bank ให้ยืมไหมครับอ้าว
เออ เอาของเขาไปใช้แล้วไหม
เขาถามว่าไปทำอะไรบ้านพี่เปอร์คะ
ก็คือจะสะสมอยู่ที่บ้าน
อะไรครับ
ไปทำอะไรบ้านพี่เปอร์คะเราอะ
ไม่บอกเป็นความลับเข้าใจปะ
มีความลับ
ที่อยู่ในใจ เพลงพี่เคยฉัน พี่ปอยหวานมากผู้หญิงตอนเนี้ย
นางหมูมาเลี้ยวหนึ่งจ้า
ไปบ้านพี่เปอร์ เออว่ะ เขาก็เลยรู้เลยว่าแบบ
เนี่ยหลุดแล้วหลุดหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
เออเนี่ยเราหลุดไง เราหลุดว่ามันไปบ้านเปอร์ ไม่มีอะไรหรอก เขาไป
อุ้ยโทษฮะ
เชนมันทำลายร่างกายฉันนะ
ทำร้ายร่างกายพี่แนน
ทำไมอ่ะเจนแท็กเหรอ
โอ้เชน attack อะ
มันวันนี้พี่จะได้กี่โมงอ่ะ
เตาะฮะ วันนี้เหรอฮะ เดี๋ยวเราจะแจ้งไปในทวิตดีกว่า
พี่เอ็นจีไปไหนถ่ายซีรีส์ค่ะ
ยังไม่บอกเวลาก่อนหรอ
เราบอกเวลาเลยไหมเดี๋ยวจะได้ไปช่วย
น่าจะ อ่า
เออไปตั้งตัวรอหน่อย
My baby
โหวตกันไหม พี่ว่าไงฮะ
โอ๊ยเอ้ย
ไม่ฉันเลือกไปเลย สองทุ่มอะไรก็ว่า
สักสองทุ่มไหมฮะ ทุกคน
สองทุ่มไหม
ได้
แฮชแท็กนั้นก็คือ
Hey
แล้วแต่คืออะไร
Hey Hey
อุ้ยตัว
มาคุยกันไหม
โอ๊
X
ย
ปอยเชน
ได้
เชน
คือมันจะแยกออกมาจากเชนอยากตอบไหม
ก็แยกออกมาเพราะอันนั้นเชนอยากตอบไง
เชนอยากตอบ ปึ๊บ
ก็แยกออกมาก็เป็น มาคุยกัน ปอยเชนหรือว่าแกจะเอาเป็นซีซั่นสองแกจะทำเป็น host แล้วก็มีแขกรับเชิญเหรอ อุ๊ยจริงจังอ่ะ
<laughs> ใช่ฮะเดี๋ยวเราจะไปเรื่อย
มีความจริงจัง
คืออะไรงงหมดแล้วเนี่ย
ลำไย
ๆไม่ปกติมันคือของพี่ชาก็คือ
อ่า
เชนอยากตอบใช่แล้วมันมีภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองไปแล้วฮะ
อ่า อ่า
ใช่แล้วทีเนี้ย ถ้าเรา
ยัดเยียด
โอ้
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 เธอทำเสียงอย่างนั้นเธอลำไยอยู่ตรงนั้นไม่ได้เชน
โอ้ ถ้าเราจะเอาปอยมามาเอ็กด้วยอย่างเงี้ยก็เลยเป็นแบบ
บอกให้
เชนปอยอยากตอบไหมอะไรเงี้ยว่าไงเดือ
เหมือนเคี่ยวลำไยอ่ะ
ตั้งชื่อดีๆไหม
ไม่แต่เดี๋ยวพี่อ่ะพี่เคยบอกว่าพี่จะทำรายการนะถ่ายตรงนี้แล้วเหมือนเรานั่งคุยกันเหมือนกับพี่ฤทธิ์อ่ะ
อืม
แล้วเราก็จะสามารถแบบนั่งคุยว่าแต่ละทีแต่ละอันแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันจะสนุกเพราะว่า
อ๋อ ได้นะ
มันจะมีการแชร์จากฉันเกิดขึ้น
ใช่อันนี้มันก็จะเป็น คิว แอนด์ เอ ที่แบบ
ไม่ติดหัวเลย
แฮชแท็กอันนั้นมาแล้วพวกเราสองคนก็จะตอบอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกเราสองคนจะเลือกสุ่มตอบอะไรอย่างงี้เหมือน
กวนตีน ได้แฮชแท็ก
ใช่
เหมือนของผมคราวที่แล้ว
เกลียดเสียงเกลียดเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ใช่ไหมฮะ เจเสียงโอ้เมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมที่ลำไยพูด
ปอยผอมละ
เฮ้ยตาถึงอีกแล้วอีกคนนึงคนเดิมบอกเนี่ย
เสียงพี่เชนคือ
ปอยเอ็กจริงเหรอ
ปอยเอ็กจริงเหรอ
เอ็กคือเอ็กเอ็กอะไร
จริง เอกอะไร
โอเคโอ้ยทำไมวันนี้เราใส่ขาวหมดเลยอะ เออเปอร์วันนี้ก็ใส่ขาว
นี่นี่สีเหลือง
ใช่วันนี้เปอร์ก็ใส่ขาว
สีครีม
นี่สีครีมแคร์แบร์
ใช่ไหมอยากได้เสื้อตัวเนี้ยขอได้ปะ
ไม่เราจองแล้วแต่เช้า
หรอ
อ้าว
เราจองก่อน
อ้าวสรุปแบ่งกันใช้เหรอเนี่ย
มันเอาเสื้อแรมไปตั้งหลายตัว
เออ
แบ่งกัน
คนนี้พี่แนนขอแชร์นะคะ คนนี้กับคูเปอร์นะคะ คือพี่แนนไปต่างประเทศชอบซื้อเสื้อมาเก็บเก็บไว้
อ๋อ
แล้วเขามีการที่ไม่ได้เกรงใจเลยนะว่าเป็นห้องพี่แนนเขาบุกขึ้นไปบนห้องพี่แนนและแย่งเสื้อกันค่ะ แล้วก็เปอร์มันล็อกใช่ไหม
ล็อกประตูด้วย
ล็อกประตูแล้วเชนก็
ทุบประตูอยู่
ทุบและเคาะจนกว่าคูเปอร์เปิด
ใช่ ไม่ก็คือพี่คูเปอร์อ่ะกะจะแบบโอ้ยล็อกไปแล้วเชนมันไม่น่าจะขึ้นมานี่ เคาะจนกว่าจะเปิดไม่เปิดกูจะอยู่อย่างเงี้ย
ไม่แต่ต้องบอกก่อนที่พี่เปอร์อ่ะเข้าไปเอาเสื้อผ้าก่อนแล้วตอนนั้นคือกำลังจะแย่งเอาเสื้อผ้าใช่ไหมใช่ไหมที่พี่แนนซื้อมาให้ปะ
ใช่
เออ
ไม่ใช่คือจะเข้าไปทีแรกบอกว่าเออไปหยิบเสื้อผ้าลงมาเลือกกัน
อืม
แต่เปอร์มันบอกว่าไม่เลือกเออไม่ไม่หยิบเปอร์จะ
อ๋อ
จะเลือกเลย
เลือกก่อนจะเลือกเลยจะเอาคนเดียวก่อน
จะเอาคนเดียวเลย
แล้วก็กลายเป็นว่าเชมันก็เลยพุ่งขึ้นไป
ใช่
ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้อย่างเงี้ย
ยอมไม่ได้แต่คือเปอร์ขึ้นไปถึงแล้ว
อืม
เราก็ล็อกประตูใส่เราก็เคาะ
รู้สึกไงบ้างโดนล็อกประตูไทย
ไม่
เจ็บไหม
ต้องได้เข้าไป
พี่ปอยรู้ไหม
จ๋า
พี่ทำเพื่อนน้องคลั่งเต็ม เอ่อเต็มอะไรนะเต็ม story ไอ
Story ไอจี
จีเลย
เอ้ยจริงเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยพี่นาย
We are ready for your
you so pretty thank you
We are ready for your surprise เซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาพิมพ์มา
พี่เปอร์ร้ายฮะร้ายกว่าผมอีก
กล้าพูด
กล้าพูดมากเชนเนอร์
ใครร้ายสุด
อุ้ยออกตัวดูดิออกตัวแทน
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
ออกตัวแทนอืมเขาปกป้อง
ตัวแทนว่าไม่ได้อ่ะ
โอ้ยชงเก่งไว้วันนี้
อืมเปอร์ร้าย เปอร์ไม่ร้ายเว้ยแต่เปอร์เป็นคนแบบเหตุผลเยอะ ตัดคำว่าขี้บ่นน้อง เกลียดใช่ไหมพี่เปอร์
เชน unzip it
อุ้ย
อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เห็นแล้วเนี่ยตะกี้เห็นจริงๆแล้วเนี่ยมันดำไปหมด
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
เลย
คือว่า
ตะกี้ตะกี้คือมันดำจริง
ปอย
เรานึกว่ามันแค่นี้โทษ
อ๋อ
หมายถึง
ที
no no
สีหมายถึงสีผิว
พอรู้แล้วมัน
คือนึกว่าไม่มีสิบแค่นี้ใช่ปะ
ฉันบอกแล้ว
ใช่ถือว่ามีสิบแค่นี้อะเพราะทีแรกเห็นอย่างนี้อะเก็ตมาเราเห็น
ถ้าเกิดเป็นชุดชุดหมีก็คือลงไปหมดเลยอ่ะ
ตะกี้คือปอยมองมองจอค้างเห็นเต็มเลย
คือไม่กินนะว่าแค่นี้พอรู้
ไม่มีใครแคปทันเนาะ
โอ้เขาอัดเนี่ยผมรอเลย mention มา
ดูก่อนเซ็กซี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็กซี่ เดี๋ยวเดี๋ยว พีคนี่แหละ พี่แนนคิดว่ามันแค่นี้เพราะมันเอาอุ๋งปิดไว้อย่างนี้พอลงปุ๊บมันอะดันเอาอุ๋งออกแล้วมันลงเลยอะ
ดูดู
I'm sorry I'm sorry นะ
เขินไหม
หึ
เขินไหม
ไม่มี
ไม่ทันแล้วแหละ
เขินตรงมึงพูดว่าดำเนี่ยแหละ มันไม่ขนาดนั้นไงปอยโอ้โห
ตายกไลฟ์ ไม่มีใครแคปทันใช่ไหมคะเมื่อกี้
มีคนบอกแคปทัน
พี่ก็อย่าไปพูดถึง
ทันด้วย
ตายกไลฟ์ ท่านเคยท่านบอกตายกไลฟ์ Oh no Shane not wearing anything under the hoodie
หาก่อน
Yes, she not wearing anything.
แคปทันตึมเลยอ่ะ
หาอะไร หาอะไรอ่ะ
หาคน mention ฮะ
อ๋อ
ยางยางรอ เดี๋ยวก่อนใจเย็น
มีหัวมี
พีคมากพี่แนนขอโทษค่ะพี่แนนนึกว่าแค่นี้จริงๆหรือว่าพี่แนนทำดี
แต่คือแคปทันกันเพียบเลยอ่ะ
อ๋อ
จริง
แคปไม่ทันนี่ไงมีคนแคปไม่ทันทันจ้า
ไม่ทัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จไปหนึ่ง
ทำไมแคปไวกันจังอะ
เก่งมากเลยอ่ะ
ไม่เขาน่าจะอัดไปหรือเปล่า
record ไว้งี้เหรอ
ใช่ record ไว้ ใช่ไหมมีอะไรให้เผา
แคปไม่ทันการจะถ่ายวิดีโอแล้ว
ไม่มาหรอ
อะไรมา
แคปไม่ทันค่ะแต่ถ่ายวิดีโอแล้ว
อ๋อยัง
เสื้อปอยว่าขาวแล้ว
ไม่ใช่
ยัง
ยังเดี๋ยวก็ใกล้ๆนะ
ดูนะ นี่คือหน้าร้ายของมัน
พี่แนนทำดีสุดๆค่ะ
นี่คือหน้าร้ายของมันคน
เชนโดนกระทำชำเรา
ไม่คืออยากได้เสื้อตัวนี้ไงโชว์ข้างหลังสิ
อุ้ย
ข้างหลังมันน่ารักมากเลยนะ
เนี่ยเสื้ออย่างนี้มันควรจะผู้หญิงใส่ปะโชว์ข้างหลัง
ไหนช่องอ่ะ
มัน
มันจะมีซิปข้างหลังให้รูดอีกไหม
ไม่เห็นไม่เห็นหันหันนี่หันมาหันอีก
อุ้ยน่ารักอ๋อแค่นี้
เห็นปะอยากได้อ่ะ
ใช่น่ารักมาก
หมี
แรก